สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกของมือวันที่ห้าเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่ป่าช้านะคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของคนขับรถของปู่ป่าช้าค่ะพี่น้องค่ะเอาแนวทางในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรสำหรับญาติโยม เอฟ ซี ของเบิ่งแล้วรวยทุกคู่ทุกคนในขณะนี้เสียงจากหลวงปู่ปราสาทเด้อ กามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธที่ อ่าวันพุธที่ห้ากุมภาพันธ์เนาะ
ค่ะ
แล้ววันนี้มันจังซี่ที่ให้ไปไอ้งวดก่อนก็คือเอ่อยังบ่กันกองนะเมื่อวานนี่ให้ไปคือก็ให้ ยังมันให้หกสองหกหกสองบ่
แม่นค่ะกับของปู่สองสี่
หลวงตา จ้าบัดนี้มันจังซี่เด้อมันเมื่อกี้นี่โทรไปหา น้องสาวน้องสาวมันเลยเอาโทรศัพท์ให้ เอาโทรศัพท์ไปเบ้านะ โทรศัพท์เขาเว้ย รายการของเบิ่งแล้วรวย
นั่นแล้ว
ก็ยังโทรมาบ่ขาดสายก็หลวงปู่จักสิว่าจังไดเนาะ
ค่ะ
เอาจังซี่ต่อเนาะตัดต่อเด้อ
ค่ะปู่
คุยกับแกนเหมือนคุยกับเอ่อคนขับรถของหลวงปู่อยู่อำเภอกะปือ
ค่ะ
อยู่สวนกาแฟสวนยางสวนกาแฟพุ่นล่ะมีฮอดทุเรียนแจว่าทุเรียนก็มีโอ้เขาเจ้าเฮ็ดยิ่งใหญ่อยู่แตะพุ่นแต่ว่าคิดฮอดหลายอยากเมื่อแล้วอยากมาแล้วให้ไปหับแนวบ่ไปหับดอกคันบอกเลยบ่ถึกเลยว่าซั่นดอก
ค่ะ
แกก็เลยบอกว่าลาวมื้อนี้ลาวพัฒนามื้อนี้ ก็มื้อวันแกให้หกสองครับไปหกสองหลวงหลวงปู่ให้สองสี่เป็นร่วมกันเป็นสี่หกสองแล้วเมื่อวานนี้
ค่ะ
มื้อนี้แกเป็นนางเอานางเอาแล้วก็ไปคุยตามภาษาขี่คุยเนาะว่าบอกกับผีกับสางได้ผีอยู่ที่ก็มีผีอยู่พุ่นก็มานํกันพะนะ
ค่ะ
แล้วคนคน คนกันเนาะมันตามภาษามันน่ะยะสนใจว่าฉันมันเป็นผู้ดีมันก็ได้เมียแล้ว <laughs>
ค่ะ
การลาวพัฒนามื้อนี้มันมันได้จังซี่แล้วมันว่าเก้าสองแปด
เก้าสองแปดค่ะปู่
แล้วก็คันจะได้สี่ตัวก็หกเก้าเอาเป็นคือว่าคันเจ้าสี่ตัวก็หกเก้าสองแปดนะนะ
โอ้ค่ะปู่
แต่ว่าเลขหกเก้านั่นมันอาจจะเป็นหกหนึ่งได้หรือจังไดแล้วแต่พี่หน้าเบิ่งแต่ว่ากันหกหนึ่งไว้แน่แต่ว่าแน่นอนก็คือว่าหกเก้าสองแปด
ค่ะ
เอาสามตัวก็เอาไอ้เก้าสองแปดเนาะ
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
เก้าสองแปดแต่ว่าทั้งหน้าเป็นหกกับหกหกเก้าก็เป็นลางจังซี่นะเก้าสองแปดจังซี่ว่าสรุปแล้วว่าถ้ามันสี่ตัวต่อไปของแกน่ะมันเก้าสองแปด
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าหมอเขียนเขียนมาส่งมาให้ทางไลน์หลวงปู่น่ะมันมันเลขอ่าหกคือเลขหนึ่งนี่เออเลขเก้าคือเลขหนึ่งเนี่ยนะโอ้ย ตับก็หลาย
ปู่ปู่ให้เพิ่นโทรให้เพิ่นเบิ่งทางช่องรถค่ะปู่ เลยค่ะปู่
เอาจังซี่เด้อ
ค่ะ
อาสรุปว่าคนขับรถให้ตัดต่อเอาเด้อเพราะว่ามันโทรมาคุยกันเอ่อเอาเอาเอาเบอร์โทรศัพท์น้องสาวแกอยู่กับปือจังหวัดละน้องโทรมาแล้วคุยกันแล้วหลวงปู่ก็โทรไปให้มันโทรกลับมา
ค่ะ
ก็มันก็อยากกลับมาอยู่อยากกลับมาพี่ละคิดฮอดหลวงปู่หลวงปู่ก็ว่ามีคนขับรถใหม่แล้ว อ่ามันให้มากก็คือเก้าสองแปด
ค่ะ
แล้วก็ข้างหน้าจะได้สองตัวก็หกเก้า
ค่ะ
สรุปว่าหกเก้ากับเก้าสองแปดนะ
ค่ะ
แต่ว่าผู้ผีเขียนให้มันน่ะเลขเอ่อเลขเก้าก็เป็นคือเลขหนึ่งพะนะ
ค่ะ
ฉะนั้นเป็นหกเก้าสองแปดเด้อโยมเด้อให้พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้าบ่ถือหรือถือจังไดโยมก็อย่าเพิ่งโทษเพราะว่ามัน ระยะนี้มันมีแต่สิจะกลับมามันก็บ่มีเงินเลยบอกว่าคันถืองวดนี้เพิ่นสิโอนปัจจัยมาสิเอารถไปรับไปดอกเติมน้ำมันไปรับอยู่
ค่ะ
น้ำมันก็บ่หลายดอกน้ำมันไปรับก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทไปกลับบ่แม่นไปกลับก็ สี่พัน กว่าบาทซ้ำ ห้าพัน น่ะไปเนาะ
ค่ะปู่
ไปอำเภอกะปือเดียวหรือช่างไปกลับก็เคยไปอยู่ดอกก็ สี่พัน กว่าบาทซ้ำ ห้าพัน นั่นล่ะไปกลับนะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็ ขับคือถึงเลขมื้อนี้โยมก็สิซอยอยู่ดอกก็ผู้ว่าซ่าก็เลยบอกว่ามันบอกว่าเก้าสองแปดแล้วก็หกเก้า
ค่ะ
ก็แสดงว่าสี่โตนี่ก็หกเก้าสองแปดนั่นน่ะเนาะ
ค่ะปู่
แต่ว่าเลขหกเก้าเป็นเลขหนึ่งก็ได้เด้อตัดต่อเด้อโทรศัพท์หลายหลายนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะปู่
ทุกคนเด้อถ้าโทรมากก็ให้ไป เอ่อติดตามเบิ่งแล้วรวยเด้อช่องเบิ่งแล้วรวยจ้องในขณะนี้เขาเจ้ากำลังสิเข้าใจแล้วล่ะนะ
ค่ะ
แต่จะได้จะได้ค่ะขอจบเพียงเท่านี้ขอมือพ่อญาติโยมจะเสือมันหลายเดี๋ยวผิดหวังหลายแต่ว่าก็เล่นไปสมว่าเฮาเคยเล่นตัวละ เอ่อสองร้อยก็เล่นตัวละสองร้อยคือเก่าล่ะเนาะ
<laughs> ค่ะปู่
<laughs> เอาตอนนี้ก็ขอมือพ่อในโชคดีเด้อเก้าสองแปดย้ำถึงเก้าสองแปดครับหกเก้าเด้อ
ค่ะปู่
จบแค่นี้นะขอเจริญพร
ค่ะสาธุค่ะปู่ขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะรูปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากคนขับรถของปู่ป่าช้าค่ะเพิ่นได้มาสี่ตัวหกเก้าสองแปดนะคะหกเก้าสองแปดค่ะบัดนี้นะคะอ่าตัดออกมาจากสี่ตัวก็จะเป็นเก้าสองแปดหกเก้าแล้วก็ตัวกันคือหก หกหนึ่งกับเก้าหนึ่งเพราะว่าปูละว่าเพิ่นเขียนทรงไล่มาให้นะคะเลขเก้าคือเลขหนึ่งว่าสั่นก็เลยกันไว้เนาะพี่น้องหกหนึ่งกับเก้าหนึ่งนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากคนขับรถของปู่ป่าช้าค่ะพี่น้องคะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณแนวทางในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ป่าช้าค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี